ไม่มีคำว่าอายอยู่ในพจนานุกรม มวยเขมรคว้าไมค์ประท้วงกรรมการกลางเวที เป็น original กุนขแมร์จะแพ้ได้ยังไง ใครเป็นใครให้มันรู้ซะบ้างดิจาน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพง กับวงการศิลปะการต่อสู้ มวยเนรคุณกุนขแมร์ ที่ช่วงนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ แย่ๆ ออกมาให้เห็นกันได้ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการตัดสินของกรรมการที่มีทั้งค้านสายตา ช่วยนักมวย อวยกันเอง จนบางทีแม้แต่ชาวเขมรก็ยังรับไม่ได้ มาคราวนี้มันแปลกกว่านั้นครับ เพราะกรรมการเนี่ยเขาตัดสินถูกแล้ว แต่มันดันทำให้นักมวยเขมรเกิดอาการไม่พอใจ เรื่องมันเกิดขึ้นในไฟท์การชกระหว่างลองโซพี นักชกขวัญใจเจ้าถิ่นกับฟาริบอส นักชกจากอิหร่านนะครับ ซึ่งพอผมเห็นภาพการโวยวายของนักมวยเขมร ก็เลยเข้าไปดูการชกแบบเต็มๆ เพื่อที่จะดูว่ากรรมการเนี่ยตัดสินค้านสายตาหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าการชกไฟต์นี้รูปเกมค่อนข้างจะน่าเบื่อเลยนะครับ เพราะมวยเขมรเอาแต่ถอย พยายามจะรอจังหวะ2เหมือนมวยฝีมือ แต่สภาพคือมันไม่ได้มีฝีมือ มันเลยกลายเป็นการถอยเหมือนคนกลัวเจ็บซะมากกว่านะครับ และมันก็ดูตลกมากซะจนเอาชนะความน่าเบื่อของการชกไฟต์นี้ แล้วทำให้ผมดูจนจบได้ เพราะความตลกของมวยเขมรนี่แหละครับ ก็คืออย่างที่บอกครับว่ามันเอาแต่ถอยแล้วก็ดักจิ้มหมัด และหมัดที่มันจิ้มก็คือมันเบามากๆนะครับ ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย เหมือนหมัดของกีฬาอย่างเทควันโด ที่อาศัยจิ้มให้เซ็นเซอร์ตรงเกาะมันดังประมาณนั้นนะครับ ดูยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้คู่ต่อสู้เจ็บจุกหรือถึงขั้นน็อกนับอะไรได้เลย ตลอด 3 ยกนอกจากหมัดจิ้มจิ้มอย่างว่าแล้วนะครับ ผมก็เห็นมวยเขมรดักเข่าได้อยู่สัก 2 ครั้ง แล้วก็หมัดอีก 2 ทีที่เข้าเป้า ในขณะที่ตัวเองนั้นโดนมวยอิหร่าน จับเทจับบิดล้มไป 3 ครั้งด้วยกัน โดนหมัดจังๆจนหน้าสะบัดไปอีก 2-3 ที โดนเตะขาจนเป๋ไปพิงเชือกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่โดนจับขานะครับ มันก็ทิ้งตัวแมะลงไปดื้อๆเพื่อไม่ให้เขาเตะก็มี เมื่อมันบวกกับการถอยแบบไม่มีเชิงตลอดทั้ง 3 ยก ผมดูด้วยสายตาก็คือยังไงก็แพ้ และกรรมการนั้นตัดสินถูกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลองโซพีเนี่ยมันเอาอะไรมามั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะ แถมความมั่นใจมันยังมากขนาดกล้าที่จะคว้าไมค์จากมือกรรมการขึ้นมาเถียงออกสื่อที่กำลังถ่ายทอดสดกลางเวที ในขณะที่พี่เลี้ยงข้างเวทีนะครับ ก็ถือธงเตรียมที่จะเอามาสวมให้นักมวย เพราะคิดว่ายังไงก็ชนะ จนทำให้ไฟต์นี้หลังการชก แทนที่โฆษกสนามเนี่ยเขาจะได้แสดงความยินดี มอบรางวัลและสัมภาษณ์ผู้ชนะ กลายเป็นว่านักมวยอิหร่านออกอาการงงๆ เบื่อๆ แล้วก็เดินไปขอบคุณกรรมการเงียบๆ ก่อนที่จะลงจากเวทีไป ปล่อยให้นักมวยเขมรที่ไม่รู้จักกับคำว่ายางอายเถียงกับกรรมการต่ออยู่บนเวที เห็นแล้วก็เข้าใจเลยนะครับว่าคำว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมันใช้ไม่ได้กับมวยเนรคุณ เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่าลองโซพีเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ อาจจะเคยชินกับการเป็นกุนขแมร์ original ที่ถ้าไม่น็อกก็ไม่แพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ภาพที่มันออกมาเนี่ยมันทำให้นิสัยถาวรของพวกมวยเนรคุณอย่างการขี้โกง มันเด่นชัดขึ้นไปอีก ยิ่งเหตุการณ์ด้านลบๆที่มีให้เห็นบ่อยนะครับในช่วงนี้มันยิ่งทำให้ชื่อเสียงป่นปี้หนักเข้าไปอีกเยอะเลย ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยนอกจากมันจะเป็นการประจานวงการมวยของตัวเองต่อสายตาชาวโลกแล้ว กับชาวเขมรเองที่สถานการณ์ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาก็ไม่ใช่ว่าจะส่งผลดีเช่นเดียวกัน คราวนี้เราลองมาดูความคิดเห็นของชาวเขมรกันบ้างนะครับว่าพวกเขานั้นรู้สึกยังไงกับพฤติกรรมนี้ คนแรกบอกว่ากรรมการทั้ง 5 คนมีเรื่องต้องคุยกับลองโซพีแล้ว เขาไม่ควรแสดงพฤติกรรมแบบนั้นบนเวที ฝรั่งที่ดูอยู่ถึงกับมองหน้าแบบอยากเข้ามาห้าม แต่ลองโซพีกลับบอกว่าเขาไม่ได้โดนต่อยเลยด้วยซ้ำโอ้โห อวดดีเกินไปแล้ว ลองโซพีทำตัวแย่มากบนเวที เดี๋ยวคอยดูต่อไปนักมวยรุ่นหลังจะเอาเป็นแบบอย่าง พอแพ้ก็จะโวยวายเหมือนลองโซพี คอยดูเถอะ คนต่อมาบอกว่าขึ้นเวทีมาต่อยแต่กลัวเจ็บแบบนี้เขาให้ฝ่ายน้ำเงินชนะก็ถูกแล้ว คนต่อมาบอกว่าลองโซพีฟ้องเลยสิถ้าคิดว่าชนะอย่างชัดเจนกูจะรอดูอย่าดีแต่พูดนะครับคนต่อมาบอกว่าถ้าชาวต่างชาติเขาฟังรู้เรื่องมันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่าเลิกชกเถอะน่าอายชกมาทั้งชีวิตยังสู้เด็กไม่ได้ คนต่อมาบอกว่ามันไม่ใช่ชิงเข็มขัดซะหน่อยให้ลองโซพีชนะมันจะผิดอะไรชาตินิยมบ้างดูเพื่อนบ้านของเราสินะครับไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านฝั่งไหนของมันนะครับคนต่อมาบอกว่าต่อยมาตั้ง22ปีแต่ไม่มีไฟไหนแจ้งเกิดหรือทำให้คนดูประทับใจเหมือนคนอื่นเลยจะว่าไปเขาตัดสินให้แพ้ก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกถ้าขึ้นเวทีมาเพื่อหาเงินก็อย่าบ่นเดี๋ยวเขาไม่จ้างมาชกอีกกลายเป็นแค่นักมวยตัวประกอบน่าสงสารไม่มีทางให้ไปต่อแล้วนะตอนนี้คนต่อมาบอกว่าอ่อนแอแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่าเขาตัดสินให้แพ้ก็ถูกแล้วสู้ยังกับไก่จิกข้าวนะครับคนต่อมาบอกว่าผู้ตัดสินทั้ง5คนให้คะแนนแบบมวยไทยใช่หรือเปล่าถ้าให้คะแนนแบบมวยไทยลองโสพีก็แพ้ดิเพราะเขาล้ม3ครั้ง แต่ถ้านับหมัดกับเข่าลองโสพีชนะขาดใช่ไหมขอให้ทุกคนช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ คนต่อมาบอกว่าหัดประท้วงน้อยๆหน่อยไม่เป็นเหรอดูเหมือนจะไม่มีไฟให้ชกแล้วนะ คนต่อมาบอกว่าเลิกต่อยเหอะแล้วมาเป็นกรรมการเองนะครับ คนต่อมาบอกว่าต่อยแบบกลัวเจ็บไม่กล้าต่อยเขากลับด้วยอย่างกล้าเถียงอีกไม่มีอะไรเลยนะครับ คนต่อมาเขามาบอกอีกว่า สู้อย่างเฮียดันอยากชนะน่าอายนะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนเขมรถึงไม่มีความเป็นชาตินิยมเลย พอเราไปชกต่างแดนถึงเราชนะเขายังให้เราแพ้ ไม่เห็นคนเขมรจะออกมาปกป้อง กลับยอมให้ต่างชาติเอาเปรียบ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ ก็ให้มวยเขมรเลิกไปเถอะ แล้วดูต่างชาติชกกันก็พอ คนเขมรจะได้ไม่มาด่ากันเองแบบนี้ นี่ครับขแมร์ original มันต้องแบบนี้ ชาตินิยมไว้ก่อน แม้แต่การตัดสินกีฬามวยเขมรมันถึงได้เก่งแต่ในดินแดนหลังกำแพงแบบนี้ยังไงล่ะครับ ผมว่าเรื่องนี้ถ้าหากจะมองในมุมที่ดีนะครับ อาจจะเป็นทางที่จะออกจากร่มเงาของมวยไทยก็ได้นะครับ ตั้งกฎเป็นของตัวเองไปเลยว่ากุนขแมร์นั้น ถ้าหากว่านักชกเป็นคนเขมรให้นำ1คะแนนตั้งแต่ก่อนชกไปเลย ถ้าต่อยในเขมรอีก ถือว่ามีผีบรรพบุรุษหนุนหลัง เพิ่มให้อีก1คะแนนก่อนชก และถ้าหากว่าด่ามวยไทยและเนรคุณมวยไทยด้วย ก็ให้ชนะบายกลายเป็นกุนขแมร์ฮีโร่ไปเลย ตั้งกฎแบบนี้รับรองว่าได้เป็น original สมใจ และจะได้ไม่มีนักมวยมาประท้วงให้อับอายชาวโลกเขาอีก ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ